เริ่มเลยพ่อ
โอเค ก็วันนี้เราจะสอนลูกในเรื่องของทศนิยม ทศนิยม อ่าทศนิยมนี้นะ หลังเวลาเขาเรียกเขาเรียกว่าจุดทศนิยม หลังจุดทศนิยมเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่ง
ครับ
อ่า อย่างเช่น หนึ่งจุดสอง อ่า มีกี่ตำแหน่งครับ
มี
มีกี่ตำแหน่ง
สองตำแหน่ง
ผิดครับ มีหนึ่งตำแหน่ง อ่า หลังจุดทศนิยมเขาเรียกว่าตำแหน่ง มีหนึ่งตำแหน่ง
โอ้
อ่า
อืม
หนึ่งจุดสองห้า มีกี่ตำแหน่งครับ
สองตำแหน่ง
อ่า สองตำแหน่ง หนึ่งจุดสองห้าสาม มีกี่
สามตำแหน่ง
อ่า ถูกต้อง มีหนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่ง สามตำแหน่งนะ อ่า ทีนี้ เวลาการคูณ อ่า อย่างเช่นข้อนี้ สามจุดสอง คูณสอง ไม่เป็นไรลูก สามจุดสอง คูณสอง น้องเหลียวว่าได้เท่าไหร่ลูก
สามจุดสองคูณสอง
อ่า
ได้หกสิบหกจุดสี่
อ่า วิธีการคิดก็คือให้น้องไม่ต้องมอง มองจุดทศนิยมก่อน ไม่ต้องมองเลย ก็คือให้คิดแบบ สามสิบสอง คูณด้วยสอง ได้ หกสิบสี่ ถูกไหม อ่า สามสิบสอง คูณด้วยสอง หกสิบสี่ ใส่ หกสิบสี่ ปึ๊บ แล้วเราจะมาดูว่าทศนิยมกี่ตำแหน่ง ปรากฏว่ามันมีทศนิยมแค่หนึ่งตำแหน่ง ก็คือตรงนี้หนึ่งตำแหน่ง เราก็ไปใส่ตรงนี้ จุดตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้คือหนึ่งตำแหน่ง อ่า จะได้หกจุดสี่ ต่อมา อันนี้คือเลขไม่มีทศนิยม น้องเหลียวคิดว่าได้เท่าไหร่ ยี่สิบสอง คูณ ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองคูณยี่สิบสองได้แปดสิบแปด
ยี่สิบสอง คูณ ยี่สิบสอง ไม่ใช่ได้ แปดสิบแปด ได้ สี่ร้อยแปดสิบสี่ อ่า
ทำไมอ่ะ
อ่า สี่ ก็ยี่สิบ ก็คูณปกติเหมือนที่ที่น้องเคยคูณน่ะ
อ๋อ
ยี่สิบสอง คูณ ยี่สิบสอง ถ้าน้องคิดดีๆก็ได้
อ๋อ
สี่ร้อยแปดสิบสี่ แต่เสียงดัง อ่า ทีนี้เลขจุดทศนิยมเหมือนกัน อันนี้กี่ตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่ง
หนึ่งตำแหน่ง
อันนี้หนึ่งตำแหน่งถูกไหม รวมกันเป็นกี่ตำแหน่ง
สองตำแหน่ง
อ่า สองตำแหน่ง แต่เวลาคูณ เรา เราไม่มองจุดก่อน เราก็เอา ยี่สิบสอง คูณ ยี่สิบสอง ก็ได้เหมือนเดิมก็คือ สี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบสี่
แปด
ถูกไหม
สี่จุด
อ่า พอเรารู้แล้วมีทศนิยมสองตำแหน่ง
สี่จุดแปดสี่
หนึ่งสอง อ่า สี่จุดแปดสี่ ถูกต้อง ถูกไหม ทีนี้เหมือนกัน ข้อนี้เหมือนกัน สิบสอง คูณ สิบสาม ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก อ่า
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบหก อ่า ฉะนั้นอ่ะ หนึ่งจุดสองคูณหนึ่งจุดสามฉะนั้นเราดูที่ทศนิยมก่อนอันนี้หนึ่งตำแหน่ง อันนี้หนึ่งตำแหน่งรวมกันมีกี่ตำแหน่ง
สองตำแหน่ง
อ่าสองตำแหน่ง เวลาเราคูณเราคูณแบบเลขธรรมดาคือสิบสองคูณด้วยสิบสามเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก
หนึ่งร้อย ก็ต่อต่อเป็นทศนิยมก็คือหนึ่งจุดห้าหก
แล้ว อ่าถูกต้องครับ โอเค นี่คือการคิดการคูณเลขทศนิยม โอเคนะครับ
ครับ
โอเค บ๊ายบาย